มามาลุยกันเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งแก้ไขถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับซึ่งแก้ไขเกี่ยวกับการกำหนดตำแหน่งของนายกสภาประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาตราที่เจ็ดนะมาตรานี้ สามารถเป็นข้อสอบได้อย่างไรนะครับ มาตราที่เจ็ดของพระราชบัญญัติอบจเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในจังหวัดหนึ่ง ให้มีองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับ ประกอบด้วยสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอันที่หนึ่งนะครับ และสองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะ ใจความสำคัญนะครับ องค์ประกอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยประกอบด้วยสองส่วนหนึ่งสภาสองนายกถูกต้องไหม แล้วทำไมต้องมีสภากับนายกนะครับ สาเหตุนะสภาอบจนะครับเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ นิติก็คือในเรื่องของกฎหมายออกนะครับ ข้อบัญญัติ นะครับ ตรวจสอบนะ ออกกฎหมายนะครับ เพื่ออะไรเพื่อใช้บังคับ กับประชาชนหรือหน่วยงานในพื้นที่นั้นๆ อย่างเช่น ข้อบังคับเอ่อเรื่องการจัดเก็บภาษีนะครับ ภาษีอะไรล่ะ ภาษีโรงแรมนะครับ พวกนี้นะเขาก็สามารถที่จะ ออกข้อบัญญัติพวกนี้ได้นะครับ ส่วนที่สองนายกนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือสภาส่วนที่สองนะนายกก็คือควบคุมการบริหารงานประจำวันนะครับ ควบคุมการบริหารงานของ งานรูทีนงานที่เป็นงานประจำนะครับ ควบคุมการปฏิบัติราชการของใครของข้าราชการประจำในอบจนะครับ ซึ่งมีผู้ควบคุมที่เป็นรองนั่นก็คือปลัดนะครับปลัดอบจนั่นเอง นายกอบจนะครับก็มาจากการเลือกตั้งนะ บริหารงานประจำนำนโยบายสู่การปฏิบัติเป็นหัวหน้าฝ่ายของ ฝ่ายบริหารของอบจ ฝ่ายบริหารในที่นี้ก็คือควบคุมข้าราชการประจำลูกจ้างนั่นแหละนะครับ ในหน่วยงาน ของเอ่ออบจนะครับ การมีทั้งสองฝ่ายเพื่ออะไรทำไมถึงเขากำหนดมาให้มีสองอย่างนะครับ เพื่อถ่วงดุลอำนาจและเพิ่มความโปร่งใสนะครับ ให้การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นประชาธิปไตย เอาง่ายๆ คือหลักการก็คือมีการถ่วงดุลอำนาจ แสดงฉะนั้นนะครับ ฉะนั้นสรุปเลยนะครับ ก็คือมาตราเจ็ดเนี่ยก็คือมีอยู่สองส่วนสภากับนายกข้อนี้ตอบอะไรได้เรามาดูนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ในจังหวัดหนึ่งประกอบด้วยสิ่งใดบ้าง ประกอบด้วยสองอย่างคือสภาอบจและก็นายกอบจนะครับเอ่อใครอยากได้ชีตตัวนี้นะครับ หรือเอ่อให้ทักไปที่เพจ อ่านวนไปนะครับ น้องเขาทำให้ ไม่มีเวลามาทำนะครับ อ่านวนไป ชาแนล ดี เอ็ม Direct Message ไปนะครับ เดี๋ยวน้องเขาจะจัด จะสอบถามว่าจะติวจะสอบอะไรนะครับ เดี๋ยวน้องเขาจะหาวิธีช่วยให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่แพงนะครับ เก้าสิบเก้า บาทคุ้มมากๆเลยนะ การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับให้ถือเกณฑ์จำนวนราษฎรอ่ะอันนี้ข้อสอบเขาออกได้อย่างไรนะครับ การกำหนดสัดส่วนของสมาชิกสภาอบจเนี่ย โดยใช้อะไรเป็นตัวกำหนดนี่ข้อสอบมันออกได้แบบนี้เลยนะครับคำตอบคือใช้อะไรครับ ใช้จำนวนเกณฑ์ประชากร นะครับคือหรือจำนวนราษฎร ถ้าท่านไปนั่งอ่านแบบนี้นะครับตัวหนังสือลายตาเลย <laughs> มันเยอะมากผมก็บริการนะครับทีมงานบริการจัดเป็นตารางให้นะแต่ว่าต้องเอาตัวนี้มาเพราะอะไรนะครับต้องไปก๊อปไปแคปมาจากตัวพรบฉบับจริงเพราะว่าอยากให้ท่านได้เห็นว่าตัวพรบฉบับจริงกับตัวที่เราสรุปมาให้เนี่ย ข้อมูลมันยันกันว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนชัดเจนนะครับถูกต้องตามหลักการของพรบแล้วก็ข้อมูลเนื้อหาเนี่ย ไม่ผิดเพี้ยนนะอ่ะเรามาดูนะครับ มันจะมีอยู่ห้าระดับนะครับยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหกก็คือเพิ่มขึ้นทีละหก นะแต่สตาร์ทที่สองโหล นะครับเรามาดู ราษฎรไม่เกิน ห้าแสน คนเอาง่ายๆต่ำกว่า ห้าแสน นะครับมีสมาชิกอบจได้ยี่สิบสี่คนสตาร์ทก็คือทำไมครับสองโหลนะครับแล้วก็เพิ่มทีละหกนะอันนี้เพิ่มทีละห้านะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ เอ่อ ถ้ามีราษฎรนะครับ ห้าแสนหนึ่ง คนขึ้นไปนะครับถึงหนึ่งล้านคนนะครับถึงหนึ่งล้านคนก็มีได้สามสิบคนอันเนี้ยท่านต้องแคปในหน้าจอท่านให้ได้นะครับหนึ่งล้านหนึ่งคนขึ้นไปถึงหนึ่งล้านห้าแสนคนมีได้สามสิบหกคน ถ้าท่านจะให้ดีนะครับท่านเอ่อเอาตัวตารางมาฝึกเขียนนะครับเอาตารางเปล่ามานะ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งคนนะครับถึงสองล้านคนมีได้สี่สิบสองคนสุดท้ายนะครับคือสองล้านคนขึ้นไปได้เท่าไหร่ครับสี่สิบแปดคนนะอันเนี้ยเป็นเบสิกพื้นฐานที่ท่านต้องรู้นะครับ ผมสรุปให้เรียบร้อยแล้วหน้าที่ท่านคือไปทำไมครับทบทวนนะสตาร์ทที่สองโหลส่วนจำนวนสตาร์ทที่ ห้าแสน บวกขึ้นครั้งละ ห้าแสน นะครับ ก็คือเอาตัวตัวนี้เป็นตัวตั้งเลยนะครับแล้วก็บวกเพิ่มเข้าไป อ่ะเรามาดูตัวข้อสอบนะครับข้อที่สอง จังหวัดใดมีราษฎรไม่เกิน ห้าแสน คนจะมาจะมีสมาชิกนะครับสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กี่คน ราษฎรไม่เกินเท่าไหร่ครับไม่เกิน ห้าแสน นะครับก็คือ ห้าแสน เป๊ะๆลงมานะมีได้สตาร์ทสองโหลนั่นก็คือยี่สิบสี่คน ข้อที่สามจังหวัดที่มีราษฎรเกิน ห้าแสน คนแต่ไม่เกินเท่าไหร่ครับหนึ่งล้านคนสตาร์ทที่สองโหลอันนี้เป็น basic ขั้นที่สองใช่ไหมยี่สิบสี่บวกหกเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบสี่บวกหกเป็นสามสิบข้อนี้ตอบ นะ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับห้าแสนหนึ่งคนขึ้นไปแต่ไม่เกินหนึ่งล้านคนนะครับต่อมาจังหวัดที่มีราษฎรเกินหนึ่งล้านคนนะครับอ่าเกินหนึ่งล้านคนนะ ข้อสอบมันบอกว่าเกินหนึ่งล้านคนนะครับแสดงว่าหนึ่งล้านคนนี่เกินหรือยังยังไม่เกินถ้าหนึ่งล้านหนึ่งคนขึ้นไปนะครับเกินแล้วแต่ไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนคนจะมีสมาชิกได้สามสิบหกคนข้อนี้ตอบขอไข่นะครับสุดท้ายนะครับก็น่าจะเป็นอะไรครับ ก็น่าจะเป็นจังหวัดที่มีสมาชิก เอ่อยังไม่สุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนเมื่อกี้นี้เท่าไหร่ เมื่อกี้นี้หนึ่งล้านแต่ไม่เกินหนึ่งล้านห้าทีนี้หนึ่งล้านห้า นะครับเกินหนึ่งล้านห้าแสนคนนะครับแต่ไม่เกินสองล้านคนก็จะมีได้เท่าไหร่ครับสี่สิบสองคนสุดท้ายนะสุดท้ายจริงๆ สองล้านคนขึ้นไปก็จะมีได้สี่สิบแปดคนฉะนั้นตารางเนี้ยนะครับ ท่านต้องท่องจำนิดนึงนะเกี่ยวกับตัวเลขนะครับการกำหนดสัดส่วนของสมาชิกต่ออะไรครับ สมาชิกต่อ เอ่อ จำนวนราษฎรต่อสมาชิกดีกว่านะครับท่านต้องไปขีดเป็นตารางแบบนี้ นะแล้วก็ไปฝึกเขียนนะครับ เอาอย่างน้อยมันสตาร์ทเท่าไหร่คุณครูสอนไว้ยี่สิบสี่อันนี้เท่าไหร่ครับบวกก็ไปเป็นสามสิบมันก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ไม่เกินห้าแสนคน นะอันนี้ห้าแสนหนึ่งคน นะครับถึงเท่าไหร่หนึ่งล้านคนอันเนี้ยเวลาไปตัด choice ในข้อสอบอ่ะมันตัดได้แน่นอนข้อสอบมันออกจะออกรัวไงสี่แสนยี่สิบเก้าคนอะไรประมาณนี้นะมันออกได้หมดนะครับฉะนั้นหน้าที่เราคือฝึกซ้อมนะครับฝึกซ้อม ทุกคะแนนมีค่านะ โอเคนะครับในอำเภอหนึ่งให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้หนึ่งคนเอาเท่านี้ก่อน สรุป นะครับ แต่ละอำเภอจะมีประชากรเท่าไหร่ก็ตามนะครับให้มีได้ หนึ่งคนซะก่อนยืนพื้น ยืนพื้นเลยนะครับ ยืนพื้นเพราะว่าแต่ละอำเภอมันไม่เท่ากันเป๊ะๆไง นะ นะครับเขาจึงยืนพื้นให้ท่านหนึ่งคนก่อน นะครับทีนี้เรามาดูหลักการ หลักการของมาตรานี้เขาบอกว่าอำเภอหนึ่งเลือกสมาชิกอบจได้ หนึ่งคนแน่นอน เอาเอาเป็นอย่างน้อยอย่างน้อยหนึ่งคนแล้วกันนะครับ ในอำเภอนั้นอย่างน้อยหนึ่งคนแล้วเงื่อนไขมันขึ้นอยู่กับอะไรเงื่อนไขมันขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรของท่านนะครับ อ่ารวมจำนวนแล้วอาจยังไม่ครบตามเกณฑ์ที่กำหนดเกณฑ์ที่กำหนดก็คือในตารางเมื่อกี้นี้ใช่ไหมนะครับถ้ายังไม่ครบทำยังไงนะครับก็หาวิธีแจกเพิ่มเท่านั้นเองนะครับข้อสอบไม่ได้ลงลึกนะส่วนวิธีการคำนวณหลังจากนี้ผมสรุปมาให้แล้วนะครับ เป็นหน้าที่ของท่านถ้าจะมานั่งอธิบายตรงนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับแต่ให้จำไว้เบสิกเพิ่มเติมเอ่อเบื้องต้นก็คืออำเภอละหนึ่งคนยืนพื้นนะครับ อำเภอละหนึ่งคนยืนพื้นนะครับ เอ่อ ทีนี้เรามาดูตัวข้อสอบนะครับตามหลักเกณฑ์การจัดสรรนะครับสมาชิกอบจแต่ละอำเภอจะต้องมีสอบจอย่างน้อยกี่คนแต่ละอำเภออย่างน้อยก็ต้องมียืนพื้นไว้ที่หนึ่งคนนะครับข้อเจ็ดตอบขอไข่ ข้อที่แปดเมื่อคำนวณโควตาแล้วอำเภอที่ได้รับสมาชิกเพิ่ม นะครับ เลือกเกณฑ์ใด ก็คือในช้อยกขคงเนี่ยนะครับ ใช้เกณฑ์ไหนในการที่จะได้รับสมาชิกเพิ่มเนี่ยเอาเกณฑ์อะไรมาวัดนะครับ กไก่อำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุด ผิดอำเภอที่มีประชากรมากที่สุดถูกอำเภอที่มีรายได้สูงสุดอำเภอที่อยู่ใกล้อำเภอเมืองมากที่สุดฉะนั้นได้คำตอบแล้วนะครับหลังจากยืนพื้นแล้วนะครับเขาให้เอาจำนวนประชากรนะครับ มาคำนวณวิธีหาสมาชิกเพิ่มนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ ข้อที่สิบอายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีกำหนดคราวละสี่ปีนับแต่วันเลือกตั้งนะครับ นั่นหมายความว่าสมาชิกสภากับนายกอบจเนี่ยนะครับมีอายุเท่ากันมีวาระเท่ากันนะครับมีอายุไขเท่ากันนั่นก็คือเท่าไหร่ครับสี่ปี ข้อเก้าตอบขอไข่สี่ปีอายุของสภา มีกำหนดคราวละสี่ปีนะครับ ข้อที่สิบ นะครับประธานสภาและรองประธานสภานะครับถูกเสนอให้พ้นจากตำแหน่งต้องมีสอบจเข้าชื่อไม่น้อยกว่ากี่ส่วนของสมาชิกทั้งหมดอันเนี้ยนะครับเกี่ยวกับ มาตรานี้นะครับวงเล็บสี่เนี่ยเขามาเขาเอ่อให้ ให้ความหมายให้คำนิยามในการอะไรครับพ้นจากตำแหน่งของใครของประธานสภาและรองประธานสภานะครับเขาบอกว่า นะ หนึ่งในสาม สามในสี่ หนึ่งในสามคืออะไรนะครับ การเข้าชื่อโดยสมาชิกนะครับไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม หนึ่งในสามคือการเข้าชื่อ สามในสี่คืออะไรครับ ให้พ้น อันนี้ผมกำลังพูดถึงการโหวตการยกมือนะครับ เข้าชื่อ อ่าเรามาดูตัวคำสอบคำตอบนะครับ เนี่ย คะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสามในสี่นะครับ ก็ให้พ้นเลยนะครับจากวันที่สภาองค์การเนี่ยมีมติฉะนั้นเรามาดูตัวข้อสอบหนึ่งในสาม สามในสี่ว่าเขาจะออกได้ยังไงนะครับประธานสภาและรองนะครับถูกเสนอชื่อให้พ้นจากตำแหน่งต้องมีสมาชิกนะครับเข้าชื่อไม่น้อยกว่า กี่ส่วนนะครับคำตอบคือหนึ่งในสาม หนึ่งในสามนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่ ข้อสิบเอ็ดการลงมติให้สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ้นจากตำแหน่งต้องใช้คะแนนนะครับ เมื่อกี้เข้าชื่ออันนี้ต้องใช้การโหวตนะครับหรือใช้คะแนนไม่น้อยกว่าสามในสี่ของอะไรครับ สามในสี่ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดของสภาอบจ นะครับ ข้อที่ ข้อต่อมานะครับข้อที่สิบสองมาตราสิบสี่เมื่อตำแหน่งประธานสภา หรือรอง ว่างลงนะว่างลงเพราะเหตุใดล่ะ เอ่อ ว่างลงเพราะไม่ใช่การออกตามอายุของสภานะเอาง่ายๆท่านอาจจะตุยเย่อะไรอย่างนี้นะครับ ให้มีการเลือกประธานสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับหรือรอง แทนตำแหน่งว่างภายในสิบห้าวันอันนี้เคยออกเป็นข้อสอบมาแล้วนิ่มๆนิ่มๆเลยนะครับ กรณีที่ประธานสภาหรือรองว่างลงนะครับที่ไม่ใช่จากการว่างเพราะอะไรครับ ตุยลาออกอะไรประมาณนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ถึงคราวออกตามอายุของสภาโทษทีนะครับไม่ใช่ถึงคราวออกตามอายุของสภาก็คือไม่ได้ครบวาระอ่ะสี่ปีอ่ะนะครับ จะต้อง นะครับ เรียกได้ว่าเลือกนะแทนที่ตำแหน่งว่างภายในกี่วันเลขตรงๆโดดๆเลยนั่นก็คือสิบห้าวันนะครับเอาเรามาดูตัวคำคำถามนะครับเมื่อประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ้นจากตำแหน่งเพราะลาออก จะต้องดำเนินการเลือกประธานสภาใหม่ภายในกี่วันคำตอบคือ สิบห้าวัน นะครับ นับจากตำแหน่งว่างลง นะก็คือไม่ได้ครบ อายุนะครับ ก็เลือกใหม่ก็คือสมาชิกมันยังอยู่อยู่ไงนะครับสมาชิกเขาก็ยังมีวาระอยู่อยู่นะ ก็ต้องเลือกประธานสภาใหม่แค่นั้นเองนะครับเลือกภายในกี่วันล่ะคำตอบคือสิบห้าวันจบนะไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับตัดจบให้ไม่ต้องอธิบายยากนะ ก็คือไม่ได้ครบวาระนะครับเลือกใหม่ภายในสิบห้าวันมาตรายี่สิบสองในปีหนึ่งให้มีสมัยประชุมสามัญสองสมัย สมัยละกี่วันล่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดต้องให้สมาชิกสภาองค์การได้มาประชุมสภาองค์การครั้งแรกภายในสิบห้าวันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้ง นะครับประกาศหรือรับรองผลการเลือกตั้งเสร็จนะครับนับตั้งแต่วันนั้นแหละนะก็คือ นายกก็ หรือสมาชิกก็มีคุณสมบัติแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้ายังเป็นลูกผีลูกคนยังไม่ประกาศผลเนี่ยนะยังไม่รับรองผลการเลือกตั้งเนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่จะนับระยะเวลา ภายในสิบห้าวันได้นะครับคำถามย้อนกลับนะครับใครเป็นคนกำหนดให้มีการประชุมครั้งแรกนี่เอาง่ายๆเลย นะครับ นั่นก็คือ ใครครับผู้ว่าราชการจังหวัดอันนี้ก็เคยออกเป็นข้อสอบแล้วนะนะครับประชุมมาในประชุมอบจนี่แหละนะครับเพื่อเขาจะอะไรครับ เลือกหาอะไรเลือกหานายกนะครับ เลือกหาประธานสภาโทษทีนะครับนายกเนี่ยมาจากการเลือกตั้งส่วนประธานสภากับรองเนี่ยเขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับมาจากการโหวตนะ ข้อที่สิบสามในหนึ่งปีสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะต้องมีประชุมสามัญกี่สมัยอย่างน้อยเท่าไหร่ครับ โอ้ไม่ใช่อย่างน้อยสิเขากำหนดให้เป๊ะๆเลยนะครับในปีหนึ่งให้มีสมัยประชุมสามัญสองสมัย ไม่มีคำว่าอย่างน้อยนะเพื่อนๆนะครับ ผู้ใดมีหน้าที่มันสามารถขยายได้นะครับขยายนี่ไม่ใช่ขยายเป็นสามเป็นสี่สมัยนะขยายระยะเวลานะครับคือสมัยหนึ่งเนี่ยสี่สิบห้าวันใช่ไหม หนึ่งสมัยคือสี่สิบห้าวันนะขยายได้ก็ไม่เกินสิบห้าวันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเห็นกันอยู่ในข้อสอบอยู่นะครับสรุปสมัยประชุมสามัญเนี่ยก็คือสองสมัยจบนะครับผู้ใดมีหน้าที่กำหนดให้สอบจประชุมสภาครั้งแรกนะครับคำตอบคือผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นไหมครับมันออกได้นะ มันออกได้นะครับ สิบห้าสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องประชุมครั้งแรกภายในกี่วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งคำตอบคือประชุมครั้งแรกเลยนะ สิบห้าวันเพื่ออะไรครับแถลงนโยบาย นี่ ใครล่ะแถลงนายก อบจ ให้โอกาสเขาได้แถลงนโยบายนะครับในที่ประชุมนะครับในสภานะสมัยประชุมสามัญนี้อันนี้ข้อสอบนะ ให้มีกำหนดกี่วันคำตอบคือสี่สิบห้าวันจำเป็นนะครับขยายได้ครั้งละไม่เกินสิบห้าวันแค่นั้นเอง นะครับ ครั้งละไม่เกินสิบห้าวันโอ้ยขยายไปอีกสิบครั้งก็ได้ตัวนะครับ อ่าอันนี้ผมสรุปมาให้เป็นข้อสอบทั้งหมดเลยนะพวกนี้นะครับ สมัยประชุมสามัญของสภานะครับมีกำหนดเวลาเท่าไหร่นี่คำตอบคือเลขอะไรครับสี่สิบห้าข้อนี้ตอบขอไข่ ข้อสิบเจ็ดหากมีความจำเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสามารถขยายนะครับ สมัยประชุมสามัญออกไปได้ครั้งละกี่วันมันมีสองครั้งใช่ไหมแต่ขยายได้เนี่ยครั้งละไม่เกินสิบห้าวันสิบครั้งก็หนึ่งร้อยห้าสิบวันแล้วนะครับ <laughs> คิดเล่นๆนะ เขาไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งไง มาตราสามสิบห้าบุคคลผู้มีสิทธิสมัครเลือกตั้งเป็นนายกอ่านี่คือคุณสมบัติแล้วนะครับคุณสมบัติอายุเรื่องอายุนะครับไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปี นับถึงตอนไหนนับถึงวันเลือกตั้งนะครับสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่าเงื่อนไขที่หนึ่งนะ เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับในวงเล็บสองนะ ปริญญาตรี หรือถ้าไม่มีปริญญานะครับเคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกรัฐสภา นะครับผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกรัฐสภา สอบต.นะครับอดีตสทสอบต.ได้หมดนะครับสจ.นะ คุณสมบัติด้านอายุ นะครับข้อสิบแปดนะ คุณสมบัติด้านอายุของผู้สมัครเป็นนายกอบจ.เนี่ยต้องมีอายุกำหนดไว้ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่คำตอบคือสามสิบห้าปี คำตอบที่ถูกที่สุดคือสามสิบห้าปีนะ ข้อใดต่อไปนี้มีสิทธิสมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม้ไม่มีวุฒิปริญญาตรีกไก่ข้าราชการบำนาญทั่วไปกฎหมายไม่ได้ระบุนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่าถูกนะครับ ข้าราชการตำแหน่งครูตำแหน่งผู้อำนวยการ ข้าราชการครู ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอ้าว <laughs> ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับเติมให้เขาหน่อยนะครับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ พนักงานรัฐวิสาหกิจ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือคอไข่นะครับต้องเคยอยู่งานบริหารท้องถิ่นมาก่อนนะพูดง่ายๆนะครับ สามสิบห้าทับสองนายกมีวาระอยู่ในดำรงตำแหน่งคราวละสี่ปีอันนี้ออกเป็นข้อสอบนะครับนับตั้งแต่วันเลือกตั้งแต่ดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้ก็คือคราวละสี่ปีอ่ะสูงสุดเป็นได้แปดปีสองครั้งนะครับแค่นั้นเองนะ อ่ะในกรณีที่อยู่ดำรงตำแหน่งไม่ครบระยะเวลาสี่ปีก็ให้นับเป็นกี่วาระครับหนึ่งวาระนะโอเคเรามาดูตัวข้อสอบนะครับสี่ปีสองไม่เกินสองวาระนะครับเอาง่ายๆเลยมาตรานี้นะครับนายกมีวาระการดำรงตำแหน่งกี่ปีต่อวาระคำตอบคือสี่ปี ไม่เกินกี่วาระคำตอบคือไม่เกินสองวาระนะครับ ไม่เกินสองวาระ สามสิบห้าก่อนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้ารับหน้าที่ให้ประธานนะครับเรียกประชุมสภาเพื่อให้นายกทำไมครับ แถลงนโยบายต่อสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยไม่มีการลงมติทั้งนี้ภายในสามสิบวันนับตั้งแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนายกนะครับ กี่วันครับ ประธานสภาน่ะก็คือกี่วัน ผู้ว่าเลือกประธานสภากี่วันครับสิบห้าวันแต่นายกเนี่ยนะครับเขาต้องทำไมครับ เขาต้องแถลงนโยบายให้เวลาเพิ่มขึ้นเป็นสามสิบวันนะครับสิบห้าผู้ว่าทำไมครับ ผู้ว่า เรียกประชุม หาอะไรครับหาประธานสภา กับรอง เมื่อได้ตรงนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมครับก่อนนายกองค์การบริหารเข้ารับหน้าที่ให้ ประธานสภาองค์การเรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนเพื่อให้นายกนะครับ แถลงนโยบายต่อสภานี่ นะภายในสามสิบวันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนะครับฉะนั้นการแถลงนโยบายเนี่ยของนายกต้องกระทำภายในกี่วันนับตั้งแต่ประกาศผลการต้องกระทำภายในกี่วันครับคำตอบคือสามสิบวันนะครับ ยี่สิบสองภายในกี่วันประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องส่งร่างข้อบัญญัติที่สภามีมติเห็นชอบแล้ว ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาอันนี้พูดถึงการส่งร่างข้อบัญญัตินะครับ กี่วันครับคำตอบคือเจ็ดวัน นะ ยี่สิบสามผู้ว่าราชการจังหวัดต้องพิจารณาร่างข้อบัญญัติที่สภา ส่งมาภายในกี่วันอันแรกนะครับ ประธานสภาเนี่ยนะครับต้องส่งร่าง ข้อบัญญัติที่สภามีมติเห็นชอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาภายในกี่วัน นะครับตั้งแต่วันที่ มีมติเห็นชอบภายในเจ็ดวันส่วนหน้าที่ของผู้ว่านะครับ หน้าที่ของอันนี้หน้าที่ของประธานเสร็จแล้วนะภายในเจ็ดวันเนี่ยหน้าที่เขาเสร็จแล้วคือภายในเจ็ดมื้อเนี่ยต้องส่งให้แล้วนะครับ ส่วนผู้ว่าต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวัน นะแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือตัวอย่างเนาะนะครับนี่อันนี้เป็นการเป็นข้อบัญญัตินะครับเกี่ยวกับการ จัดเก็บภาษี โรงแรมนะครับของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะผมก็ไปศึกษาข้อมูลมานะครับผู้ว่าก็เห็นชอบ นะ โอเคนะครับหน้าที่ของผู้ว่าคือสิบห้าวัน นะครับพิจารณาให้แล้วเสร็จสิบห้าวัน หน้าที่ของประธานก็คือส่งข้อร่างข้อบัญญัตินั้นภายในเจ็ดวันตั้งแต่ทำไมครับมีมติสภามีมติเห็นชอบ มาตราห้าสิบแปดงบประมาณรายจ่ายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดให้ทำเป็นข้อบัญญัติ นะครับ โอเคข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับงบประมาณรายจ่ายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องทำเป็นข้อบัญญัติอ่าตรงตามข้อมูลเป๊ะๆเลยนะครับไม่ได้ทำเป็นประกาศเหมือนขอไข่นะครับ ไม่ได้ทำเป็นพระราชกฤษฎีกาหรือพระราชบัญญัตินะครับในห้องสอบเอ๊ะหยัดหยัดเหมือนกันนะครับหยัดไหนล่ะนะครับข้อบัญญัตินะครับส่วนพระราชบัญญัตินี้เป็นกฎหมายใหญ่นะครับไม่ได้ นะ ข้อหกสิบสองภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บตามประมวลรัชดากรจัดเก็บได้ในจังหวัดใดให้ส่งมอบให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยละห้าอันนี้คือประเด็นข้อสอบนะ นะครับภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ที่ รัฐเก็บได้เอาง่ายๆร้อยบาท ให้อบจกี่บาท นี่นะครับ คำตอบคือห้าบาท คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับเก็บได้ร้อยหนึ่ง นะครับเข้าหลวงเท่าไหร่ หลวงไปเก้าสิบห้า นะครับจะไปแบ่งจัดสรรยังไงก็แล้วแต่แต่ต้องแบ่งมาให้ฉันห้าบาท โอเคไปกาในห้องนะครับฝนจนกระดาษทะลุนั่นแหละหกสิบสี่องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีอำนาจออกข้อบัญญัติเก็บภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากการค้าในเขตดังต่อไปนี้ เก็บภาษีบำรุง ก็คือเก็บเพิ่มเลยนะครับหนึ่งน้ำมันเบนซินและน้ำมันที่คล้ายกัน น้ำมันดีเซล และน้ำมันที่คล้ายกันนะครับจะ บี หก บี เจ็ด บี แปด นะครับหรือก๊าซปิโตรเลียมที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์โดยจัดเก็บเพิ่มขึ้นได้ไม่เกินลิตรละสิบสตางค์ส่วนยาสูบ นะครับมวนละสิบสตางค์ ก็จำง่ายอยู่นะ เอาสรุปง่ายๆนะครับ น้ำมันเก็บเป็นลิตร นะ ส่วนอะไรเนี่ย กิโลกรัมสำหรับก๊าซปิโตรเลียมก็คือก๊าซหุงต้มนะครับ ขายเป็นกิโล นะเรามาดูสรุปจะได้เข้าใจง่าย สิบสตางค์ไม่ถึงหนึ่งบาท นะครับ สำหรับอะไรสำหรับน้ำมัน ขายเป็นลิตรนะครับส่วนก๊าซขายเป็นกิโล นะครับส่วนยาสูบเก็บเป็นมวลโหดจัดนะครับมวลละสิบสตางค์นะ โอเคนะครับเรามาดูตัวข้อสอบอัตราการเก็บภาษีบำรุงเพิ่มสูงสุดคือเก็บได้สูงสุดต่อหน่วยของน้ำมันก๊าซปิโตรเลียมคือเท่าใดนะครับคำตอบคือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทก็คือสิบสตางค์ต่อลิตรนะครับสำหรับน้ำมันส่วนก๊าซปิโตรเลียมก็ สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ยี่สิบเจ็ดอัตราการเก็บภาษีบำรุงสูงสุดของยาสูบก็คือสิบสตางค์ต่อมวลนะครับ มาตราหกสิบหก องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีอำนาจออกข้อบัญญัติเพื่อเก็บภาษีอากรและค่าธรรมเนียม เพิ่มขึ้นไม่เกินร้อยละสิบ ของภาษีอากรและค่าธรรมเนียมประเภทใดประเภทหนึ่ง ดังต่อไปนี้ โหดนะร้อยละสิบนะ เมื่อกี้เก็บเป็นสตางค์นะครับ ภาษีธุรกิจ ค่าธรรมเนียมใบอนุญาต อนุญาตอะไรขายสุรา โหด ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตในการเล่นการพนันนะครับ เอาง่ายๆร้อยละสิบนี่ภาษีธุรกิจเฉพาะใบอนุญาต ขายสุราใบอนุญาตเล่นการพนัน มีแต่สิ่งฟุ่มเฟือยนะครับ อ่า เรามาดูภาษีค่าธรรมเนียมประเภทใดบ้างที่อบจสามารถจัดเก็บเพิ่มได้นะครับ สูงสุดไม่เกินอัตราร้อยละสิบนะครับ ธุรกิจเฉพาะมี มีไหมเมื่อกี้ มี ใบอนุญาตสุราการพนันมี อ่ะ ดูข้ออื่นที่มันผิด ภาษีที่ดิน ภาษีป้าย โอ้โรงเรือนไปละ บุคคลธรรมดามูลค่าเพิ่ม ฉะนั้นข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ ข้อที่ ยี่สิบเก้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดสามารถออกข้อบัญญัติเพื่อเก็บภาษีอากรและค่าธรรมเนียมได้เพิ่มขึ้นนะครับ โอ้ อันนี้ก็คือล้อมาจากข้อ ยี่สิบแปด นะ เก็บเพิ่มขึ้นในประเภทภาษีธุรกิจเฉพาะขายสุราแล้วก็เล่นการพนันเนี่ย ในอัตราไม่เกินร้อยละเท่าไหร่ก็คือไม่เกินร้อยละสิบนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่ โอเคนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราสรุปมาให้นะครับ ให้รู้คร่าวๆเกี่ยวกับพรบองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ซึ่งเนื้อหามีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่จับข้อเน้นๆมาเป็นประเด็นเพราะข้อสอบ เพราะว่าเนื้อหาในการสอบพรบที่มีอยู่ในประกาศหรือระเบียบต่างๆเนี่ยที่เขากำหนดมาให้มันเยอะ พอดูดูสัดส่วนการออกข้อสอบแล้วน่าจะพระราชบัญญัติแล้วไม่เกินสองข้อนะครับ สองข้อนี่ถือว่าเยอะ เอาสามข้อให้เต็มที่เลย เอาสามข้อต่อหนึ่งพรบเนี่ยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราเก็งๆไว้นั่นก็คือแก่นของพระราชบัญญัตินะครับ ก็คือสภาหน้าที่นะครับ องค์ประกอบมีอะไรบ้างนะครับ รายดงรายได้อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งถือว่าเป็นเนื้อหาแก่นแท้ของพระราชบัญญัตินะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครอยากได้ชีตตัวนี้ก็ direct message ไปที่อ่านวนไปนะครับ แอดมินผมจะคอยถามท่านว่าสอบอะไรคะ คุณพี่สอบอะไร เดี๋ยวหนูจัดให้ หรือจะเอาเป็นชีตเป็นเรื่องได้หมดนะครับ ซึ่งไม่ไม่แพงเลยนะครับ เหมือนสอบครูผู้ช่วยกลุ่ม วี ไอ พี เนื้อหามีอยู่ประมาณ สามสิบ เกือบ สี่สิบ ชีตนะครับ นะ ตกชีตละบาทสองบาทเองนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ไม่ ไม่พูดเยอะนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ